ในปัจจุบันประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤตด้านน้ำหลากหลายรูปแบบ ทั้งภัยแล้ง น้ำท่วม ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลและมลพิษทางน้ำ ซึ่งสร้างความเสียหายต่อทุกภาคส่วน หลายองค์กรได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงพยายามหาแนวทางเพื่อต่อสู้กับวิกฤตน้ำอย่างสุดความสามารถ วิกฤตน้ำในประเทศไทยจะทำอย่างไรถึงจะรอด โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์น้ำ เนื่องจากเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญและจำเป็นต่อมนุษย์มากที่สุด นอกจากนี้น้ำยังเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ทุกชนิด ด้วยโรงเรียนวัดป๊อกแป๊กได้รับคัดเลือกจากบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทย ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบในการอนุรักษ์น้ำของจังหวัดสระบุรี เพื่อให้นักเรียนได้เติบโตเป็นคนรุ่นใหม่ที่เห็นคุณค่าของทรัพยากรน้ำ และพร้อมที่จะส่งต่อองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการนี้ให้แก่ครอบครัวและผู้อื่น อีกทั้งเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรน้ำ และตระหนักถึงการใช้น้ำในชีวิตประจำวันอย่างคุ้มค่า โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กจึงได้ดำเนินโครงการโรงเรียนต้นแบบในการอนุรักษ์น้ำ มิซุอิกุสอนน้องรักน้ำด้วยรูปแบบ พี พี Model โดยมีรายละเอียดดังนี้ P Performance การปฏิบัติงานโดยมีจุดมุ่งหมายประกอบด้วย ทีมนำทีมทำและทีมประสานดังนี้ ประชุมคณะทำงานเพื่อชี้แจงโครงการและมอบหมายภาระงาน ศึกษาบริบทและสภาพความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการ จัดทำโครงการนำเสนอต่อฝ่ายบริหาร จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานตามโครงการ ประกาศนโยบายของโรงเรียน การดำเนินโครงการโรงเรียนต้นแบบในการอนุรักษ์น้ำ มิซุอิกุสอนน้องรักน้ำดังนี้ หนึ่ง ด้านนโยบาย หนึ่ง โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กจะดำเนินการอนุรักษ์น้ำอย่างเหมาะสม กำหนดเป้าหมายการอนุรักษ์น้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ลดลงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กมีนโยบายที่จะใช้น้ำในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และใช้อย่างรู้คุณค่า สาม โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กจะดำเนินการปรับปรุงประสิทธิภาพในการใช้น้ำขององค์กรอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม สี่ โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กมีเจตจำนงที่จะปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับด้านการอนุรักษ์พลังงาน และ ห้า โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กมีเป้าหมายจะเป็นโรงเรียนที่เป็นเลิศด้านการอนุรักษ์พลังงาน สอง ด้านบุคลากร หนึ่ง ผู้บริหารคณะครูบุคลากรในโรงเรียนและนักเรียนได้ใช้น้ำอย่างประหยัดและปลอดภัย สอง ผู้บริหารคณะครูบุคลากรในโรงเรียนและนักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สาม โครงสร้างพื้นฐาน หนึ่ง ก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมระบบน้ำประปาน้ำใช้ให้ได้มาตรฐาน สอง พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและแหล่งน้ำเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน สี่ ด้านชุมชนโดยรอบ หนึ่ง โดยการเน้นย้ำแนวทางหรือวิธีการอนุรักษ์น้ำด้วยหลักการแนวคิดหรือการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เช่น การประชุมผู้ปกครอง การประชาสัมพันธ์ทาง เฟซบุ๊ก ไลน์กลุ่มเครือข่ายผู้ปกครองเป็นต้น สอง จัดกิจกรรมเดินรณรงค์อนุรักษ์น้ำอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง P Process หมายถึงการดำเนินงานตามโครงการ หนึ่ง การบูรณาการความรู้ด้านอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อม ผ่านกระบวนการเรียนการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง กิจกรรมนักล่าหาสายน้ำ นักเรียนตามหาท่อน้ำตามจุดต่างๆที่มีการรั่วไหลหรือชำรุด สาม หนูน้อยนักปั่นจอมพลัง การจัดการด้านการใช้น้ำในโรงเรียน โดยการนำน้ำหลังจากใช้แล้วมาเข้าสู่บ่อพัก และนำมารดน้ำต้นไม้ รดน้ำหญ้าโดยการใช้พลังงานในการปั่นจักรยาน สี่ กิจกรรมการขยายผลสู่ชุมชนและเครือข่ายของโรงเรียน โดยการประชาสัมพันธ์การเดินรณรงค์อนุรักษ์น้ำตามชุมชนใกล้เคียง ห้า ค่ายปฏิบัติการป๊อกแป๊กอนุรักษ์น้ำ อนุรักษ์โลก การจัดค่ายโดยบุคลากรภายในโรงเรียนประกอบด้วย หก ฐานการเรียนรู้ P Participate หมายถึงการมีส่วนร่วม และการสนับสนุนจากหน่วยงานทุกภาคส่วน การเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง หน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ได้มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการดำเนินโครงการของโรงเรียน บริษัท Suntory PepsiCo Beverage ประเทศไทย จำกัด สนับสนุนให้โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กเป็นโรงเรียนต้นแบบในการอนุรักษ์น้ำของจังหวัดสระบุรี โครงการมิซุอิกุสอนน้องรักน้ำ บริษัทกล่องวิเศษจำกัด กำกับติดตามการดำเนินโครงการสอนน้องรักน้ำในโรงเรียน ตลอดจนเสนอแนะวิธีการหรือแนวทางการดำเนินงานให้กับโรงเรียนวัดป๊อกแป๊ก เพื่อพัฒนาต่อยอดให้ยั่งยืนต่อไป พร้อมทั้งได้รับเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐที่ดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมและการศึกษา ได้แก่ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ในการให้คำปรึกษาและเป็นขวัญกำลังใจให้กับโรงเรียนวัดป๊อกแป๊กมาโดยตลอด พี พีค หมายถึง นักเรียนเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ และตระหนักถึงการใช้น้ำในชีวิตประจำวันอย่างคุ้มค่า เพื่อส่งต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไป ผลสำเร็จที่ได้รับ โครงการโรงเรียนต้นแบบในการอนุรักษ์น้ำ มิซุอิกุสอนน้องรักน้ำด้วยรูปแบบ พี พี โมเดล หนึ่ง ด้านสถานศึกษา มีการดำเนินโครงการการอนุรักษ์น้ำที่เป็นรูปธรรม มีความต่อเนื่องของโครงการ ได้แนวทางต่อยอดการอนุรักษ์น้ำในปีต่อไป ตลอดจนการต่อยอดสู่โรงเรียนการอนุรักษ์พลังงานในอนาคต สอง ด้านครูผู้สอน คุณครูมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย พัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับนักเรียนและเหมาะสมกับการอนุรักษ์น้ำ สาม ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีความเข้าใจวิธีการอนุรักษ์น้ำมากขึ้น เห็นคุณค่าของน้ำ และลงมือปฏิบัติการอนุรักษ์น้ำในชีวิตประจำวัน ทำให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญา ความรู้คุณธรรมมีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และ สี่ ชุมชน เข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนโครงการ เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง ทราบถึงปัญหาที่แท้จริงของชุมชน
ก่อนการเข้าร่วมโครงการมิตซูอิกุ คณะครูและนักเรียนยังไม่เห็นถึงความสำคัญ หรือใส่ใจในการประหยัดน้ำหรืออนุรักษ์น้ำมากพอเท่าที่ควร และเมื่อทางโรงเรียนวัดป๊อกแป๊กได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการมิตซูอิกุสอนน้องรักน้ำของบริษัท Suntory PepsiCo Beverage Thailand Company Limited จึงทำให้คณะครูมีวิธีการ แนวทาง ที่จะนำไปบูรณาการกับการเรียนการสอนในชั้นเรียน เกี่ยวกับการอนุรักษ์น้ำ การบริหารจัดการ การใช้น้ำให้มีคุณค่าสูงสุด เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรน้ำให้ยั่งยืนตลอดไปในอนาคต ภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการมิตซูอิกุ โรงเรียนวัดปอกแป๊ก ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนโรงเรียนต้นแบบในการอนุรักษ์น้ำของจังหวัดสระบุรี มีทีมมิตซูอิกุคลับ เพื่อนำความรู้มาสานต่อให้กับคณะครูและนักเรียนคนอื่นๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการอนุรักษ์น้ำต่อไป